ต้นนี้เป็นต้นที่มีศักยภาพดีมาก ดอกมันสีออกส้มๆ เดินผ่านต้นแล้วหอมเลยนะ ต้นนี้คือต้นคำมอกหลวงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการ ยักษ์เขียวทำเป็นยังทำเป็นไหมอย่างนี้นะอย่างนี้นะนี่นี่คือฟันยักษ์นะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเออ
แล้วนี่คือเขี้ยวสองข้างออกมาอย่างนี้นะครับพี่ยักษ์เขียวกลับมาอีกแล้วนะครับ อีกครั้งวันนี้มากับน้องยักษ์คิ้วคนใหม่เอาแนะนำตัวหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อใหม่ค่ะ ชื่อจริง
ชื่อจริงด้วยสิเออ
อ่าณัชชาชวนพิลมค่ะ
เป็นน้องยักษ์คิ้ววันนี้เพิ่งจะมาได้มีโอกาสได้เจอกันนะครับ นี่
ชอบนะใช่ไหมดอกไม้เนี่ย อืม
เรามาเจอกันที่ต้นนี้ครับ อยู่ข้างหลังเราเองนะครับ ทางนี้ก็มีทางนู้นก็มีนะครับอ่า
อืมต้นอะไรคะอาจารย์
เรียกว่าพี่ยักษ์เขียว
อ๋อ <laughs> ต้นอะไรคะพี่ยักษ์เขียว
เออนะครับ ต้นนี้ต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าต้นนี้เป็นต้นที่มีศักยภาพดีมาก มีสมบัติดีมาก มีสมบัติที่เป็นหนึ่งในสามคุณสมบัติที่ทุกๆคนที่จัดสวนบ้านใฝ่หา ต้นนี้คือต้นคำมอกหลวงนะครับ คุณสมบัติที่คนทำสวนบ้านแล้วอยากได้เนี่ยนะตลอดชีวิตพี่ยักษ์เขียวเนี่ยไปทำงานจัดสวนบ้านทำอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับ มีอยู่สามอย่างเท่านั้นแหละ ถ้าถามว่าพี่ครับพี่อยากได้ต้นไม้แบบไหนอ่ะให้ถ่ายน้องยักษ์คิ้วถ่าย
สวยค่ะ
สวยคือหนึ่งคือไม้ดอกสวยใช่ไหมครับ มีดอกสองคือมีกลิ่นหอมสามคือไม้มงคลฮะต้องการอยู่แค่นี้แหละ
ไม้มงคลก็คือชื่อมงคล
เออ แล้วแต่ว่าจะชื่อมงคลหรือว่าจะเป็นความเชื่อก็ได้นะครับนะแต่แต่คำมอกหลวงเนี่ยจะอยู่ในสมบัติที่มีกลิ่นหอม ใครจะเชื่อนะว่าเห็นหน้าตาอย่างนี้นะใบอย่างนี้นะเห็นเป็นต้นสูงขึ้นไปแบบนี้เนี่ยเป็นต้นไม้วงเดียวกับต้นเข็ม
เข็มที่เป็นพุ่ม
เข็มที่เอาไว้เย็บผ้าฮะเข็มดอกเข็มไงต้นต้นเข็มที่แบบเป็นไม้พุ่มเนี่ยนะครับเป็นวงเดียวกันเราเรียกว่ารูเบียนะครับพวกรูเบียซีอีนะครับแต่อันเนี้ยถ้ารู้จักไปถึงชื่อสกุลของมันนะจะร้องอ๋อขึ้นมาอีกเลยทันทีนะ
อ๋อ
ตังโอ้นี่ก็ใช้ได้นะคาเฟ่อยู่
เรียนรู้มา
โอเคดีครับ
จากน้องยักษ์คิ้วคนก่อน
ต้นนี้คือพวกกาดิเนียมันอยู่ในสกุลกาดิเนียสกุลเนี่ยครับจำเอาไว้ได้ว่าส่วนมากเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมกับพวกกาดิเนียนะครับอันนี้ก็เป็นไม้ที่น่าใช้มากๆอีกต้นหนึ่งยังไม่ค่อยเห็นใครใช้เท่าไหร่ไอ้ต้นนี้นะครับซึ่งมันจริงมันดีมากๆนะครับจริงๆต้นคำมอกหลวงเนี่ยมันกระจายพันธุ์อยู่ทางแถบทางเหนือกับอีสานของประเทศไทยเป็นอย่างมากเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีสมบัติพิเศษคือการทนแล้งแล้งแบบป่าเต็งรังอย่างเงี้ยป่าเบญจมาศที่โดนไฟไหม้ก็ไม่ตายมันก็เลยน่าใช้ตรงที่ว่าปลูกแล้วมันไม่ต้องดูแลรักษามากอืมอย่างเงี้ยแล้วก็อะไรอีกดอกมัน ดอกใหญ่อย่างนี้เลย สีออกส้มๆนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมแบบหอมแบบเดินผ่านต้นแล้วหอมเลยนะ นี่จะเตือนนะทุกๆคนครับ เวลาไปหา search ข้อมูลต้นมงต้นไม้ต่างๆเนี่ย เราจะพบว่ามีดอกไม้เนี่ยมีกลิ่นหอมหอมอ่อนอะไรเงี้ยอยู่ตลอด อย่าเพิ่งเชื่อ ไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะ แต่หอมอ่อนของเขาเนี่ยมันอาจจะอ่อนมาก <laughs> มันอาจจะอ่อนมาก
อ่อนมาก
อยากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัว
<laughs> คืออ่อนมากชนิดที่ว่าต้องเอาแบบมาจ่อที่จมูกเลยถึงจะได้กลิ่นอย่างเงี้ย ถ้าเราเอามาปลูกในงานสวนของเรา หรือในงาน landscape ของเรา มันจะไม่ได้กลิ่นหอมอะนะครับ ถ้าเราจะปลูกในในพื้นที่สวนแล้วให้ได้เอฟเฟกต์ของกลิ่นหอมเนี่ย ควรจะแบบว่าแหมเดินผ่านแล้วได้กลิ่นหอมโชยๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ยถึงจะโอเคนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ส่วนบุคคลแล้ว ก็ต้องค่อยๆเก็บค่อยๆเรียนรู้กันไปอะเนาะ เราก็ต้องเรียนรู้ใช่ไหม อืมเธอก็ด้วยฉันก็ด้วยนั่นแหละคำมอกหลวงเนี่ยแต่พี่ยักษ์เขียวเคยเจออยู่ในป่า แล้วอยู่ในป่าเต็งรังที่มีไฟไหม้อยู่ตลอดเลยนะครับแล้วโตขึ้นมาได้ดีมากนะครับแต่ว่าพอต้นใหญ่แล้วอ่ะมันจะปรับตัวยากนิดนึง สิ่งที่พี่ยักษ์เขียวเคยเจอนะต้นคำมอกหลวงต้นขนาดนี้เลยนะต้นใหญ่มากเลยนะครับแล้วป่าเต็งรังนั้นน่ะคือถูกป้องกันไว้แล้วไฟมันไม่ไหม้ ไม่ใช่ไม่ไหม้จนดำเป็นโตตะโกนะแต่ว่าไม่ไหม้เข้าใจไหมไม่ไหม้
ไม่ไม่
เออไม่ไหม้
ไฟไม่ไหม้
ผิดแล้วไม่ไหม้ เออ นั่นแหละ ไฟมันไม่ไหม้มาหลายปี ทีนี้ความชื้นมันก็เพิ่มสูงขึ้น แค่ความชื้นในดินสูงขึ้นเนี่ยตายเลยนะ ต้นเนี้ยตายเลยนะ อย่างไรก็ตาม ถ้าเราปลูกต้นไม้แต่เด็กแบบนี้ เห็นไหม ที่นี่กรุงเทพแล้วก็มีฝนตกเยอะแยะตามฤดูกาลตามปกติ มีการรดน้ำด้วยซ้ำไป ความชื้นสูงกว่าไอ้ที่ต้นนั้นตายอีกนะ แต่มันไม่ตายเพราะอะไรฮะ เพราะเราเอามันมาปลูกตั้งแต่เด็ก
อืมปรับตัวได้
มัน ใช่เขาปรับตัวได้ อะไรที่เด็กๆก็ปรับตัวเก่งถูกไหมเออนะพอมันโตขึ้นมาชินกับสภาพแวดล้อมแบบนี้ก็อยู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะเอามาปลูกนะครับ เชียร์ให้เอาต้นตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สอง นิ้ว สาม นิ้ว สูง สอง เมตร ไม่เกิน สาม เมตร เอางี้ดีกว่านะครับ แล้วเอามาปลูกต่อเนี่ยมันจะยังพอปรับตัวได้ แต่ถ้าเอาต้นใหญ่ๆ ยักษ์ๆมาขุดล้อมมาเนี่ยต้องดูครับว่ามันมาจากแหล่งไหน แล้วมันอยู่ในสภาพแวดล้อมไหนมาก่อน ถ้าไม่งั้นมาถึงปุ๊บนะผิดปุ๊บตายไม่รู้ตัวก็เสียของนะครับแทนที่ว่าเราจะช่วยกันปลูกต้นไม้ให้โลกนี้ดีขึ้น แล้วก็กลายเป็นว่ากลายเป็นการทำลายต้นไม้ซะงั้นนะเป็นการทำลายธรรมชาติไปงั้นนะย้ายต้นไม้จากที่หนึ่งมาอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็ทำให้มันตายเนาะ เราปิดรายการกันเลยแล้วกันแหมน้อยมาโอเคเจอกันอาทิตย์หน้าเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับกับน้องยักษ์คิ้วคนใหม่นะครับกับรายการอะไร
ยักษ์เขียวค่ะ
มือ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 ยักษ์เขียวนะครับโอเคสวัสดีครับผมเจอกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ
กดแชร์กด subscribe
เอาหัวใจ พลังเง